คนติดยามัน ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีเสมอไปครับ ทุกคนมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ อยากให้สังคมที่มองพวกผมแบบนี้ขอให้มองอีกแง่หนึ่งมั่งครับ
การรักษายาเสพติดมันก็เริ่มจาก 2,500 จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยท่านประกาศยุบโรงฝิ่นไงคนเลิกฝิ่นก็หาที่รักษาไง ก็เลยมาทะลักไปที่นู่นทะลักไปที่นี่หลวงพ่อเจริญท่านก็เลยบอกวลีไปหาจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์อยู่คำหนึ่ง
ค่ะ
ปืนสู้บาทไม่ได้หรอกท่าน การที่เขาจะเลิกได้เลิกไม่ได้อยู่ที่ใจ ยาเนี่ยเราให้ความสำคัญที่นี่ 20% กินก็ได้ไม่กินก็ได้ แต่ใจเนี่ยคือคุณต้องรับสัจจะไม่สูบไม่เสพไม่มีไว้ในครอบครองไม่ทำการค้าอันนี้ 80% ถึงจะจากที่นี่ไปแล้วสัจจะก็ยังเป็นยารักษาใจอยู่ตลอดเวลารูปแบบเราก็เลยไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่เริ่มจนถึงณวันนี้ รูปแบบก็คือ 1. ผู้ป่วยต้องสมัครใจ 2. ผู้ป่วยต้องอยู่15วันให้เรารักษา 3. ผู้ป่วยต้องมีหลักฐานมาแสดงตัวเองมีผู้ปกครองพามา 4. ผู้ป่วยต้องรับสัจจะเลิกยาเสพติดทุกชนิดไม่มีเงื่อนไขอะไรนอกจากนี้ ถ้ารับได้4ข้อนี้ รับทุกคนรับทันทีรับทุกวัน
ก็เริ่มจากครั้งแรกก็ไปเล่นกับเพื่อนครับ
อืม
ก็เพื่อนชวนลองก็เลยเล่น ตั้งแต่อายุ13ก็ใช้มาเกือบ10กว่าปี น้องครับ ก็คือว่าพ่อก็เสียแล้ว แล้วก็เหลือแค่แม่กับน้อง ก็ว่าน้องก็ยังเรียนไม่จบมัธยม ก็ว่าน้องก็ขอด้วยครับ ก็เลยตัดสินใจมาเลิก ก็อยากบอกว่าคนติดยามัน ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีเสมอไปครับ ทุกคนมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ครับ อยากให้สังคมที่มองพวกผมแบบนี้ ขอให้มองอีกแง่หนึ่งมั่งครับ พวกผมก็ไม่ได้เลวเสมอไปทุกอย่างครับพี่ มันต้องการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นอีกคนหนึ่ง
ก็ศึกษามาตั้งนานแล้วว่าอยากมาเลิกก็ยังมาไม่ได้ก็คือแบบว่า ยังอยากใช้ยาอยู่จนวันหนึ่งแบบว่า ครอบครัวค่ะก็ครอบครัวเหมือนว่า เรา นิสัยเปลี่ยนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยอยากเลิกให้เขาคือแบบไม่มีใครห้ามได้จนวันหนึ่งแม่บอกว่า อยากได้ลูกคนเดิมกลับมา
อืม
ก็เลยมา ค่ะ อยากขอโทษแม่ จริงๆ ที่แบบว่าที่ผ่านมาแบบว่านิสัยไม่ดีเลยพี่ต่อไปก็จะไปขอขมาเขาอีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะหนูทำนิสัยแย่ใส่เขามา
อืม
แต่เขาก็ยังรักเราเหมือนเดิม
อืม
พร้อมให้อภัย
อืม
ค่ะ
จริงๆมันเกิดจากด้วยความคุ้นชินได้คุยกับพระนิว พระนิวเนี่ยเป็นพระรุ่นน้องที่จบสวนกุหลาบมาด้วยกัน พระนิวก็เล่าถึง กิจกรรมสิ่งที่น่าตกใจของ กลุ่มนี้คือแนวโน้มที่ทุกวันจะมีคนมาอดยามาเลิกยาเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วไม่ค่อยมีทางเลือกในสังคม เขาก็มาที่วัดเนี่ยวัดเคยสูงสุดต่อครั้งเขาบอกถึง 200-300 เลยอ่ะเพราะฉะนั้นวัดเขาต้องการปัจจัยต่างๆที่จะมาช่วย part หนึ่งที่ MFEC ทำ ESG ที่เป็นโซเชียลที่เป็น S เราก็มองว่ากิจกรรม อย่างเงี้ยนอกจากได้ร่วมกันทำบุญแล้วได้กลับมาช่วยสังคมในจุดที่มันเป็นจุดเปราะบางของสังคมอ่ะเราก็อยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาคนละไม้คนละมือใครถนัดเรื่องนี้ใคร ช่วยวางระบบใครช่วยทำอะไรได้ช่วยคนละไม้คนละมือแล้ววัดเนี่ยจะได้สามารถช่วยสังคมแบบยั่งยืน